สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็คลิปนี้ท่านผู้ชมเรามาดูสิบล่างเดินดีสองสูตร แล้วก็หน่วยล่างเดินดีอีกสองสูตรนะท่านผู้ชมนะ ก็ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน ข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาดูสิบล่างเดินดีหกตัวสองสูตรนะครับ และก็หน่วยล่างเดินดีอีกสองสูตรนะท่านผู้ชมนะ ก็งวดที่ผ่านมานี่สิบล่างของเราผมลงให้สามสูตรนะท่านผู้ชมนะ ก็ หลุดไปหนึ่งสูตรนะ โดยเฉพาะสิบล่างเดินดีสูตรเก่าเจ็ดตัวนะท่านผู้ชมนะ งวดนี้ผมค่อนข้างมั่นใจว่าเขาจะกลับมาเดินนะท่านผู้ชมผิดแล้วไม่ผิดซ้ำนะครับ แต่ว่าทั้งสามสูตรเก่าเราเนี่ย ผมจะพักสูตรไว้หมดเลยนะท่านผู้ชมนะ ทั้งสามสูตรเก่านี่ผมย้ำนะว่าผมจะพักสูตรไว้ทั้งหมด ท่านใดที่ คือท่านใดที่อยากชมก็คอมเมนต์มาก็แล้วกัน เพราะว่าผมก็ เนื่องจากมันมีสูตรหลุดหนึ่งสูตร แล้วก็สูตรเข้าสองสูตรนะท่านผู้ชมนะ ผมก็เลยดูตัวเลขแล้วนี่ท่านผู้ชมตัวเลขมันไปคนละทางนะ <coughs> มันก็ชนอยู่แต่ชน คือคือชนแต่ตัวเลขที่ชนนะมันก็ มีทั้งติดดับด้วยนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็พูดง่ายๆ คือถ้าใช้สูตรเดิมนี่ผมไม่ค่อยมั่นใจ ทั้งสามสูตรนะท่านผู้ชมนะว่าเขาจะพร้อมใจกันเดินไหม แต่ว่าสูตร มีสูตรหนึ่งที่หลุดท่านผู้ชมก็คือสิบล่างเดินดีเจ็ดตัวที่หลุดเนี่ย ผมเชื่อว่าเขาจะกลับมาเดินสูตรที่หลุดเนี่ยผมเชื่อว่าจะกลับมาเดินต่อ ซึ่งตัวเลขสูตรนั้นนี่เขาก็ตรงกับสูตรที่ผมจะเอามาลงให้ท่านผู้ชมได้ชมสองสูตรนี้แหละ เพราะฉะนั้นผมก็เลยขออนุญาตพักสูตรเก่าสามสูตรไว้นะ แต่ถ้าท่านใดที่ อยาก อยากได้ยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาหน่อย ผมอาจจะ ถ้าถ้า มีคนอยากได้ก็ผมอาจจะเอาอัดคลิปลงให้ แต่ถ้าท่านใด เอ่อ คิดว่ามีสูตรแล้วที่ผมลงให้ก็จดสูตรไว้ก็ลองไปคำนวณแล้วก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ แต่งวดนี้ทั้งสามสูตรเดิมสูตรเก่าของเราผมจะพักไว้นะท่านผู้ชมนะ ผมจะเอาอีกสูตรมาลงให้ท่านผู้ชมนะครับสิบล่างเดินดีหกตัวสองสูตรนะ เป็นสูตรง่ายๆนะท่านผู้ชมนะ เป็นสูตรง่ายๆนะ ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะ เรามาดูสูตรกันเลยท่านผู้ชมครับ ใช้แค่สิบสามนะ สิบสามบวกหนึ่ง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 นะครับ เป็นสิบล่างหกตัวนะท่านผู้ชมนะ ใช้สิบสามนะท่านผู้ชมนะ มี เอฟ ซี ถามมาบางคนก็ยังงงอยู่นะท่านผู้ชม สิบหนึ่ง สิบสอง สิบสาม ร้อยหนึ่ง ร้อยสอง ร้อยสาม ร้อยสี่ อะไรอย่างเงี้ย หน่วยหนึ่ง หน่วยสอง หน่วยสาม หน่วยสี่เนี่ย ก็ ก็คือเราดูเลขหน้า เลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองแล้วก็เลขหน้าเลขท้ายสองเลขท้ายสามตัวครั้ง ที่หนึ่งกับครั้งที่สองท่านผู้ชมคือเนี่ยเวลาเราพูดอย่างนี้เห็นไหมฮะบางท่านงงเลย คือวิธีง่ายๆผมก็เลยใช้ เรียกว่าร้อยหนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยสี่นั่นหมายความว่า ก็คือเลข หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สอง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สองนี่คือ เรียกชื่อแบบกองสลากนะแต่ทีนี้ผมก็จะมาเรียกเพื่อให้จำง่ายนะหลายท่านนักคำนวณเขาจะทราบกันท่านผู้ชมเพราะว่าใช้กันมานานก็คืออย่างร้อยหนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยสี่อะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชมก็สิบหนึ่งสิบสองสิบสามสิบสี่หน่วยหนึ่งหน่วยสองหน่วยสามหน่วยสี่อะไรอย่างเงี้ยนะ สำหรับตัวนี้ก็ถ้าเป็นแบบทางการที่เขาเรียกนะกองสลากที่เขาใช้แบบเป็นทางการก็คือ หลักสิบเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะก็คือตัวนี้แหละท่านผู้ชมหรือที่เรียกว่าสิบสามเพื่อให้เข้าใจง่ายๆ สิบสามก็คือหลักสิบเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง หลักสิบรางวัลเลขท้ายสามตัว ครั้งที่หนึ่ง หรือผมเรียกว่าสิบสามนั่นเองท่านผู้ชมเนี่ยเพื่อให้เข้าใจง่ายหวังว่าท่านจะเข้าใจนะครับผมจะเรียกว่าสิบสามเพื่อให้เข้าใจง่ายหนึ่ง สอง สาม สี่ครับรางวัลเลขท้ายมันมีถึงสี่ สี่รางวัลไงท่านผู้ชมนะเลขหน้าสองแล้วก็เลขท้ายสองนะครับ ก็สิบสามก็คือหกนะท่านผู้ชมนะ เนี่ย <coughs> ก็เรามาดูสถิตินะผมใช้สถิติงวดที่ออกหกสิบนะเป็นสถิติงวดแรกให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับทั้งหมดสิบสองงวดนะท่านผู้ชมนะ เป็นระยะสิบกว่างวดนะท่านผู้ชมนะเรามาดูสถิติกันเลยนะครับ ก็ยังไม่หลุดนะทั้งหมดสิบสองงวดนะครับท่านผู้ชมครับถือว่าเดินดีนะ หลักสิบเนี่ยครับงวดล่าสุดออก สามสองหลักสิบก็คือสามนะท่านผู้ชมนะ ก็ ถือว่าผ่านนะครับ หลักสิบก็คือสามนะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานะครับ ทีนี้เรามาดูงวดนี้ท่านผู้ชม สิบสามนะสิบสามหรือรางหลักสิบรางวัลเลขท้ายสามตัว ครั้งที่หนึ่งหรือที่ผมใช้เรียกชื่อว่าสิบสามนั่นเองก็คือหกนะท่านผู้ชมนะ ก็คือหกนะครับ ก็เด่นตัวแรกก็คือเด่นหกเลยนะครับท่านผู้ชมหก บวกหนึ่ง เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดบวกหนึ่งได้เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ บวกหนึ่งก็ได้หนึ่ง เนี่ยครับ เด่นสิบล่างเดินดีสูตรที่หนึ่งนะท่านผู้ชมเด่นหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูสูตรที่สองนะครับสิบล่างเดินดีหกตัวสูตรที่สองนะท่านผู้ชมนะ สูตรนะครับใช้หน่วยบนบวกสิบล่างแล้วก็บวกหกคงที่ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่ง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 นะครับ ผมใช้งวดที่ออกหกศูนย์นะเป็นสถิติงวดแรกกับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก็ เหมือนกันครับสิบสองงวดยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะ สิบสองงวดยังไม่หลุดนะงวดล่าสุดเนี่ยครับ ออกสามสองนะหลักสิบก็คือสามนะครับก็ เข้าที่สามนะก็ถือว่าผ่านนะครับ สูตรหน่วยบนบวกสิบล่างบวกหกนะครับหน่วยบนก็คือสี่ สี่บวก สิบล่างสิบล่างก็คือสามนะครับ แล้วก็บวกหกคงที่นะ สามบวกหกก็ได้เก้า อันนี้ก็ได้สี่นะครับ เก้าบวกสี่ก็ได้สามนะท่านผู้ชมนะเอาเด่นตัวแรกคือเด่นสามเลยนะครับ สามบวกหนึ่งได้สี่ <coughs> บวกหนึ่งได้ห้า บวกหนึ่งได้หก บวกหนึ่งได้เจ็ด บวกหนึ่งได้แปด ท่านผู้ชมครับสูตรสิบล่างเดินดีสูตรที่สอง หกตัวเด่นสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ ศูนย์ หนึ่งนะสูตรหนึ่งนะ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สูตรสองเด่นสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดท่านผู้ชมเอาไปจับคู่กันเองนะวันที่สรุปผมถึงจะจับคู่ให้นะครับว่าเด่นตัวไหนนะท่านผู้ชมนะ ก็ค่อนข้างชัดเลยท่านผู้ชมงวดนี้เนี่ยจับชนกันเลยนะครับผมก็จะใช้จับชนนะทั้งสองสูตรนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ เรามาดูหน่วยล่างนะท่านผู้ชมนะหน่วยล่างเดินดี เจ็ดตัวท่านผู้ชม ก็เป็นเป็นสูตรเดิมนะท่านผู้ชมนะ สูตรนี้เป็นสูตรเดิมนะครับเป็นหน่วยล่างเดินดีเจ็ดตัวนะครับ ใช้แสนบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างนะครับผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกหนึ่ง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 บวกสองบวกสองนะครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออกเก้าศูนย์เป็นสถิติงวดแรกกับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ สถิตินั้นก็มีหลุดนะท่านผู้ชมนะสูตรนี้นะเรามาดูนะครับสถิตินะ หลุดงวดที่ออกศูนย์ศูนย์ท่านผู้ชม หลุดหนึ่งงวดงวดที่ออกศูนย์ศูนย์นะ เรามาดูงวดล่าสุดท่านผู้ชมงวดล่าสุดออกสามสองนะเราให้เด่นสี่ห้าหกเจ็ดแปดศูนย์สองก็ มาที่ หลักหน่วยก็มาที่สองนะครับท่านผู้ชมถือว่าผ่านนะครับ ผิดหนึ่งงวดงวดที่ออกศูนย์ศูนย์ท่านผู้ชมงวดก่อนหน้านะทีนี้เรามาดูนะครับว่างวดนี้จะได้เท่าไหร่นะครับได้เด่นเลขอะไรนะ แสนนะแสนก็คือห้านะ ห้าบวกสิบล่างสิบล่างก็คือสามหน่วยล่างก็คือสองนะครับ สามบวกสองท่านผู้ชมสามบวกสองได้ห้า อันนี้ก็ได้ห้านะครับ ห้าบวกห้าก็ได้ศูนย์ท่านผู้ชม เด่นตัวแรกก็เด่นศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง ได้สองนะครับ ได้สามนะ ได้สามแล้วก็ได้สี่ สี่บวกสองก็ได้หก หกบวกสองก็ได้แปดนะครับ เด่นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด เด่นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปดท่านผู้ชมหลักหน่วยล่างเจ็ดตัวนะสูตรแรกนะ เด่นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเฮ้ยสี่ หก แปดนะครับ ทีนี้เรามาดูหน่วยล่าง เดินดีอีกหกตัวหนึ่งสูตรท่านผู้ชมนี่ก็เป็นสูตรเดิมเรานะงวดที่ผ่านมาก็เข้านะครับท่านผู้ชม ใช้พันบวกสิบหนึ่งคูณสี่บวกร้อยสองคูณสองบวกร้อยสามบวกห้าคงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งนะครับ เอ๊ะแสงแสงหายป่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวน่าจะมีปัญหาไม่เป็นไรนะพอดูได้นะ <coughs> ผมใช้งวดที่ออกเก้าสิบนะท่านผู้ชมนะเป็นสถิติงวดแรกให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันเรามาดูสถิติท่านผู้ชม มีหลุดสองงวดเนี่ยครับหลุดงวดแรกแล้วก็เดินแล้วก็หลุดนะแต่ไม่หลุดซ้ำนะท่านผู้ชมนะ ก็มีหลุดบ้างนะท่านผู้ชมจากนั้นเขาก็เดินยาวเลยนะครับ อีกหกงวดเลยท่านผู้ชมเนี่ยครับ งวดล่าสุดออกสามสองนะก็เด่นสอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด ก็มาที่สองนะท่านผู้ชมนะก็ถือว่าผ่านนะครับ ถือว่าผ่านนะ ทีนี้เรามาคำนวณงวดนี้กันท่านผู้ชมนะพันนะพันก็คือหก พันก็คือหก สิบหนึ่งคูณสี่สิบหนึ่งก็คือเจ็ด สี่เจ็ดยี่สิบแปดท่านผู้ชม ร้อยสองคูณสองร้อยสองก็คือสอง สอง สองเป็นสี่ ร้อยสามก็คือศูนย์ บวกห้าคงที่นะครับ ได้ห้า ศูนย์บวกห้าได้ห้า แปดบวกสี่นะ แปดบวกสี่ได้สองอันนี้ก็ได้หก <coughs> ห้าบวกสองได้เจ็ด หกบวกเจ็ดก็ได้สามนะท่านผู้ชมนะ เพราะฉะนั้นเด่นตัวแรกก็เด่นสาม สามบวกหนึ่งได้สี่ บวกหนึ่งได้ห้านะครับ บวกหนึ่งได้หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้านะครับ เด่นสาม สี่ ห้า หก แปด เก้าเด่นสาม สี่ ห้า หก แปด เก้านะครับ นี่เป็นหน่วยล่างเดินดีหกตัวสูตรที่สองท่านผู้ชมนะหลุด หลุดสองสูตรเอ้ยหลุดสองงวดแต่ไม่หลุดซ้ำนะส่วนสูตรนี้หลุดหนึ่งงวดท่านผู้ชมงวดที่ออกศูนย์ ศูนย์นะก็ เด่นสูตรแรกศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด สูตรสองนะท่านผู้ชมนะเด่นสาม สี่ ห้า หก แปด เก้าก็จับชนกันเลยนะท่านผู้ชมนะ จับชนกันเลยนะครับ เดี๋ยววันสรุปผมถึงจะมาจับชนให้นะ ก็นี่เป็นทั้งหมดนะครับ สิบล่างเดินดีสองสูตรแล้วก็หน่วยล่างเดินดีสองสูตรท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะท่านผู้ชมนะ คลิปหน้าเรามาดูดับ สิบ ล่างและก็ดับหน่วยล่างกันนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ